เมื่อเรานำไฟล์จากเครื่องคอมพิวเตอร์เข้าสู่ tablet แล้วนะคะ ให้มาดูที่หน้าจอของ tablet นะคะ อันนี้คือหน้าจอของ tablet เข้าไปตัวเซฟไฟล์นะคะ อยู่ในโตชิบ้าตัวฟ้าๆนี้นะคะ กดเข้าไปจะมีโฟลเดอร์ขึ้นมาหลายโฟลเดอร์นะคะ ถ้าจากไฟล์ที่เราเซฟเมื่อกี้นะคะ เราจะเข้าไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดค่ะ เราจะเห็นว่ามี Data Collector แล้วก็ Google Play ที่เราเพิ่งลงไปนะคะ เข้าไปในโฟลเดอร์ Data Collector ค่ะ จากนั้นจะเห็นตัว install ของแอปพลิเคชันนะคะ กดเข้าไปค่ะ มันจะเด้งหน้าจอนี้นะคะ ให้กด install โดยกด next แล้วก็กด install ค่ะ เมื่อแอปพลิเคชันลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กด Done ค่ะ ทีนี้ค่ะ เมื่อเข้าไปในหน้าจอแอปนะคะ จะเห็นว่าแอปที่เราลงมาอยู่ในหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ กดเข้าไป1ครั้งค่ะ เพื่อเริ่มการทำงานนะคะ หน้าจอของแอปจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็ใส่ username password เพื่อเข้าใช้งานนะคะ แต่ละท่านก็จะมี username password ที่แตกต่างกัน เมื่อเข้าสู่หน้าจอนี้แล้วนะคะ ให้สคิปไปค่ะ ขั้นตอนที่เราจะทำอยู่นี้นะคะ คือการแก้ไข EA เมื่อเราทำ EA นะคะ จากโปรแกรม QGIS แล้วเราก็มาเซฟลงเครื่อง แล้วเราก็ย้ายจากเครื่องมาใส่ tablet เหมือนที่เราทำกันนะคะ ทีนี้เราจะเห็นว่าสังเกตว่าจะมีตัวม่วงๆเนี่ยค่ะ ก็คือขอบเขต EA ซูมเข้าไปนะคะ เป็นสีม่วงๆเราจะเห็นว่ามีขอบเขต EA ขึ้นมาเยอะมาก ทีนี้กดตรงนี้นะคะ เพื่อเลือกดูเมนู สามารถแก้ไข EA โดยเลือกตรงนี้นะคะ กรุณาเลือก EA สมมติว่าเราจะแก้ไข EA ที่ลงท้ายด้วย 9001 ให้กดเลือกขึ้นมา 1 อัน EA 9001 จะขึ้นมานะคะ จากนั้นกดเครื่องมือนะคะ ตัวที่ 3 ถัดตัวที่ 3 ก่อนรูปมือนะคะ จะขึ้นหน้าจอว่าแก้ไขชั้นข้อมูลรูปปิดให้กดตกลง จะขึ้นจุดสีม่วงๆให้เราแก้ไข EA นะคะ กด 1 ครั้งค่ะ ทีนี้จะขึ้นเป็นจุดสีแดงให้เราแก้ไขนะคะ สมมุติว่าบริเวณมุมตรงนี้นะคะ มาอยู่ตรงนี้ สมมุติว่าเราลงพื้นที่แล้วผู้ใหญ่บ้านนะคะ ต้องการจะแก้ไขว่าขอบเขต EA ที่แท้จริงเนี่ย ไม่ใช่ขอบเขตตรงนี้แต่อยู่ตรงนี้นะคะ ให้กด 1 ครั้งค่ะ จะเห็นว่าจุดสีแดงขยับได้นะคะ แล้วเราก็เลื่อนมาอยู่ตรงจุดนี้ค่ะ การแก้ไขก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ จากนั้นกดเสร็จสิ้นค่ะ จะขึ้นหน้าจอที่เป็นข้อมูล attribute ให้เรากรอกนะคะ เราก็กรอก หมู่ที่หมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดแต่จริงๆอันนี้ตำบลอำเภอจังหวัดมี default ขึ้นให้แล้วนะคะ เราแค่กด save edit ค่ะ เราก็จะได้ขอบเขต EA ใหม่ สมมุติว่าเราต้องการแก้ไข EA อื่นนะคะ เราก็เลือก EA สมมติว่าต้องการแก้ไข EA สมมติว่า 9015 ก็กด 9015 step เดิมค่ะ พอ 9015 ขึ้นมานะคะ ก็กด ตัว นี้นะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอให้ แก้ไขชั้นข้อมูลรูปปิดนะคะ แล้วก็กดตกลง แล้วก็จะมีจุดสีม่วงๆขึ้นมานะคะ เราก็ step เดิมค่ะ คลิก1ครั้ง มันก็จะขึ้นจุดให้เราแก้ไขนะคะ จากนั้นเราก็ทำการ move จุด อย่างที่สอนไปเมื่อกี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ถ้าทำเสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นค่ะ มันก็จะให้เราเซฟนะคะ ก็กดเซฟไป ทีนี้เราก็ทำอย่างนี้กับทุกๆ EA นะคะ หากทำเสร็จแล้วค่ะ ก็กด sign out ออกไป กดยืนยัน เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ จะสอนว่าสมมุติว่าเราทำครบ EA ทั้งหมดแล้วเนี่ย ลงพื้นที่แล้วแก้ไขทั้งหมด EA ที่มีทั้งหมดแล้วเนี่ย แล้วเราจะนำมาเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์เราจะทำยังไงต่อนะคะ